สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการศึกษาสมุนไพร style ลุงอ่ำจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดลไปดูนะครับวันพุธนี้ว่าลุงอ่ำจะพาไปดูอะไร ตามไปดู สำหรับพุธนี้นะครับลุงอ่ำยังเสนอตัวยาอยู่นะครับตัวยาคือตัวยาที่แห้งๆนี่แหละสำหรับพุธนี้นะครับนี่ลุงอ่ำจะพาไปดูอันนี้ครับใครตอบได้ อ่ายังไม่ได้สิครับนี่อันนี้คือ ตองแตก เรามาดูลักษณะเด่นของตองแตกกันครับในส่วนตัวยาแห้งที่เราเห็นอยู่นะครับที่เราใช้อยู่หรือที่มีจำหน่ายในท้องตลาดนะครับตามตำราบอกว่าใช้รากนะครับแต่ตัวยาท้องตลาดนั่นคือต้น จำได้ไหมครับ ผู้ที่เรียนแพทย์แผนไทยเราดูกันว่ายังไงนะครับเราจะท่องกันว่าหญ้ามีลายยายมีรูสำลีอุดหูคือตองแตกนะครับลักษณะเด่นของตองแตกก็คือเมื่อหั่นเป็นท่อนๆนะครับเมื่อดูตรงกลางนะครับตรงกลางนี้นะครับจะมีรูรูอยู่แล้วก็มีลักษณะนะมันลักษณะของคล้ายๆสำลีขาวๆนะครับอุดอยู่ที่ที่ตรงตรงรูของตองแตกนี่นะครับอืมเราเลยบอกว่าสำลีอุดหูจริงๆแล้วน่าจะเป็นไส้ในของตองแตกนะครับนี่คือลักษณะเด่นของตองแตกเรามาดูสรรพคุณทางยาไทยกันนะครับตามตำราโบราณกล่าวไว้ว่านะครับใช้รากตองแตกเนี่ย สรรพคุณสามารถใช้ระบายอ่อนๆถ่ายลมถ่ายเสมหะได้นะครับนี่คือสรรพคุณของตองแตกอย่าลืมติดตามลุงอ่ำนะครับว่า พุธหน้าลุงอ่ำจะนำตัวยาใดมาเสนออย่าลืมนะครับพุธหน้าเจอกันสวัสดีครับ